เดินแบบชิวเลย
สวัสดีครับวันนี้นะครับพวกเราจะมาทำ
ขนมครก สูตรโบราณ
คิดสูตรเมื่อวาน
บอกโบราณไว้ก่อน
ไม่ได้เช็คว่ามันคืออะไรแค่มันคลิก
วัตถุดิบขนมครกนะคะก็จะมีแป้งขนมครก น้ำกะทิ น้ำตาลทราย เกลือ น้ำมันพืช ต้นหอมซอยค่ะ อย่างแรกนะคะเราก็จะใส่แป้งขนมครกสำเร็จรูป 120 กรัม ใส่เกลือเล็กน้อย ใส่น้ำตาลทราย 2 ช้อนโต๊ะค่ะ และใส่น้ำกะทิ 2 ถ้วยตวงนะคะ และคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ ต่อมานะคะเราก็จะทำหน้าขนมครกค่ะ จะใส่น้ำกะทิ 1 ถ้วยตวง ใส่น้ำตาลครึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ
เนื้อคู่ของฉันคือเธอคนเดียว
แล้วเราก็เตรียมน้ำมันนะคะ เพื่อที่จะมาทาลงบนกระทะ และใช้ใบเตยในการทาลงบนกระทะนั่นเองค่ะ
ดวงสมพงษ์ก็คง
ต่อมานะคะเราก็ใส่แป้งขนมครกลงไปค่ะ ปิดฝาและรอเวลาประมาณ 10 นาทีนะคะ เมื่อแป้งเริ่มสุกเล็กน้อย หยอดหน้ากะทิตามลง โรยเครื่องขนมครกลงไปตามใจชอบได้เลยค่ะ
รักและผูกพัน นานตราบนานเท่าไรขอเพียงได้มีกันและกันชาติหน้าฉันใดยังไม่รู้รู้แค่ตอนนี้
หลังจากที่โรยหน้าเสร็จแล้วนะคะ ปิดฝารอให้สุกประมาณอีก 10 นาทีค่ะ
อาจไม่ใช่รักแรกพบแต่ยิ่งพบก็ยิ่งรักไม่มีคำไหนทายทักแต่ฉันรักเธอหมดใจ
ระหว่างรอขนมครกสุกนะคะเราก็จะมาตัดใบตองเพื่อที่จะมาทำเป็นกระทงใส่ขนมครกกันค่ะ
เหมือนเป็นคู่แท้ที่สร้างมารู้เลยเมื่อฉันได้สบตาคือเธอทั้งหัวใจ ไม่ต้องถามถึงดวงชะตาว่าเราเข้ากันได้ไหมจากราศีหรือลัคนาก็คงไม่เท่าหัวใจ ดวงสมพงษ์ก็คงไม่เท่ากับใจที่มันสมใจเธอ เนื้อคู่ของฉันคือเธอคนเดียว ดวงสมพงษ์
ค่ะ ขนมครกของเราก็สุกแล้วนะคะ ต่อมาเราก็จะมาแคะขนมครกใส่ใบตองที่เตรียมไว้กันได้เลยค่ะ
ราศีหรือลัคนาก็คงไม่เท่าหัวใจ ดวงสมพงษ์ก็คงไม่เท่ากับใจที่มันสมใจ เธอ เนื้อคู่ของฉันคือเธอคนเดียว
สวัสดีครับพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อเมย์ค่ะ
พี่มาจากคณะไหนครับ
สวทค่ะสาขาอิง
แล้วพี่รู้สึกยังไงบ้างครับที่ได้มาแคะขนมครกกับพวกผมในวันนี้ครับ
อ๋อก็รู้สึกว่าได้เปิดประสบการณ์เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยที่แบบว่าได้มาทำอะไรแบบนี้มันรู้สึกเหมือนแบบตัวเองได้แบบ ทำอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยไว้ได้มันก็รู้สึกภูมิใจในตัวเองนิดนึง
แล้วนอกจากที่นี่พี่ยังเคยทำไปที่อื่นบ้างไหมครับ
ไม่เคยเลยที่นี่ที่แรกเลยใช่
ครับยังไงก็ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ที่ต้องการ อาจไม่ใช่รักแรกพบแต่ยิ่ง